เนี่ย คุณยายจอมตก เดี๋ยวจะนอนไม่เชื่อกันรับก็โทรศัพท์ไปอย่างเชื่อกันนอนรับนอนนะเชื่อ จริงใจให้เพื่อนเนาะ ไปมาหายายแจ๋วแปลว่าบ่ผ่านเลยเด้อ ตามให้ทุกคลิปเลย รับจนไปจบน้ำแต่เนาะบ่เคยแต่อันมันมีทั้งแดงทั้งในเนาะ เนี่ย หลาย ผมว่าก็มานั่งแคะแบบนี้แหละแคะของเนี่ย บักบักได้เจ้าของเองได้ก็ได้ ก็เห็นอย่างเราก็เลยถ่าย คลิปให้เพื่อนรู้กันเนาะ นี่แหละกิจการของประมาณกินประมาณสามทุ่ม นอนกับประมาณ พออาบน้ำแล้วก็ไปยามเพื่อนแน่เนาะไปยามเพื่อนว่าหันมองนี่เนาะ ก็ มึงเว้นอยู่เนาะเสี่ยวนึง อืม อ่าคลิปนี้ จะไม่เลือกง่ายหรอก บักบักได้เจ้าของเองได้ก็ได้ ก็เห็นอย่างเราก็เลยถ่าย คลิปให้เพื่อนรู้กันเนาะ นี่แหละกิจการของเพื่อน เนี่ย คุณยายจอมตก นี่แค่ของไอ้ ของเสียเนาะ ของห่างยังห่างเนาะมันขายสิ่งไม่ให้ร้ายเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยมึงเว้นอยู่เนาะเสี่ยวนึง อืม อ่าคลิปนี้ นี่แค่ของไอ้ ของเสียเนาะ ประมาณกินประมาณสามทุ่ม นอนกับประมาณ พออาบน้ำแล้วก็ไปยามเพื่อนแน่เนาะไปยามเพื่อนว่าหันมองนี่เนาะ ก็ มึงเว้นอยู่เนาะเสี่ยวนึง อืม อ่าคลิปนี้ เนี่ยจะต้องมาแค่ออกแล้วจะรับต้องแค่แค่ออกอ่ะเป็นชิ้นชวน แค่ออกเนาะหลายหลายเนี่ยก็แม่นจ้ะเนี่ย นี่แค่ของไอ้ ของเสียเนาะ ออกเอายังไม่ออกจะมียังไง แต่แค่ออกจากสัตว์ที่จะเจอกิน อันนี้ เรียกไปว่าอันนี้ อันนี้เป็นเป็นกรอบเนาะ เนี่ยจะต้องมาแค่ออกแล้วจะรับต้องแค่แค่ออกอ่ะเป็นชิ้นชวน แค่ออกเนาะหลายหลายเนี่ยก็แม่นจ้ะเนี่ยมันแค่ออก อืม จังซี่ก็ต้องแค่ออก แค่ออกเอานี่ออกเอาอันนี้มันเป็นเหล็กต้องเอาเอาน็อตมันออกแล้วก่อน เนี่ย ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะคุมื้อจ้ะผู้เดียวมันแรงนั่งเฮ็ดทำยายแจ๋วก็เป็นจังซี่กันเนาะนี่ล่ะไหมจังซี่จ้ะเนาะเนี่ยเห็นไหม เป็นการของคุณยายแจ๋วเนาะ คุณยายแจ๋วก็ทำงาน <laughs> บ่ต้องแบบเพื่อนเอ้ยเนี่ย ยายแจ๋วคุ้มแกะของไว้เนาะ ของห่างยังห่างเนาะมันขายของมาให้หลายเนี่ย เนี่ย เนี่ย ยายแจ๋วก็ทำงาน <laughs> บ่ต้องแบบเพื่อนเอ้ยเนี่ย ยายแจ๋วคุ้มแกะของไว้เนาะ ค่ำละ ประมาณ ทุ่ม <laughs> จะค่อยเข้าบ้านนี่จ้ะเนาะคู่มือจังซี่ล่ะคุณยายแจ๋วจะค่อยอาบน้ำเขาแรกบ้านละอีกสักหน่อยนึงก็ค่อยจะเข้าบ้าน จังซี่ล่ะจ้ะคู่มือย่ำแรง หมู่บ้านมาจะเจ้าก็คุ้มแงะนี่ล่ะแงะเอาเลี้ยง ของห่างยังห่างเนาะมันขายของมาให้หลายเนี่ย เนี่ย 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 นี่แค่ของไอ้ ของเสียเนาะ ยายแจ๋วก็ทำงาน <laughs> บ่ต้องแบบเพื่อนเอ้ยเนี่ย ยายแจ๋วคุ้มแกะของไว้เนาะไปทางเหยียบมีของของแกแจ๋วพุ่นอ่ะ รับให้มาชมมันของแกแจ๋วจังซี่จ้ะต้องแคะต้องเฮ็ดเนาะ หลายหลายจ้ะ อันนี้เอาออกมือ <laughs> เนี่ยจะต้องมาแคะออกแล้วจะรับต้องแคะแคะออกจ้ะเป็นชิ้นส่วน แคะออกเนาะหลายหลายเนี่ยก็แม่นจ้ะเนี่ย เอาน็อตออกเนาะ ของหา รับชมกินกับคุณยายแจ๋วเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามยายแจ๋ว ยายแจ๋วกับไผมากคุณยายแจ๋วกับพยายามทุกคนเลยครับแต่เป็นคนประมาณกินประมาณสามทุ่ม นอนกับประมาณ พอ อาบน้ำแล้วก็ไปยามเพื่อนแน่เนาะไปยามเพื่อนว่าหันมือเนาะ ก็ มาแคะออก อืม อืม จังซี่ก็ต้องแคะออก แคะออกเอานี่ออกเอาเอา นี่แคะของไอ้ ของเสียเนาะ อันนี้มันเป็นเหล็กต้องเอาเอาน็อตมันออกแล้วก่อน เนี่ย ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะคุมื้อจ้ะผู้เดียวมันแรงนั่งเฮ็ดทำ แล้วจ้ะ เนี่ย ยายแจ๋วตกออกเอายังไม่ออกจะมียังไง เนี่ย ยายแจ๋วตกจริงใจให้เพื่อนเนาะ ไปมาหายายแจ๋วแปลว่าบ่ผ่านเลยเด้อ ตามให้ทุกจิ๊บเลย กับเรื่องไปจบน้ำจ้ะเนาะบ่เคยจริงใจให้เพื่อนเนาะ ไปมาหายายแจ๋วแปลว่าบ่ผ่านเลยเด้อ ตามให้ทุกจิ๊บเลย กับเรื่องไปจบน้ำจ้ะเนาะบ่เคยบ่บ่ได้เจ้าของเลยได้ก็ได้ ก็เฮ็ดหยังเราก็เลยถ่าย คลิปให้เพื่อนๆรู้กันเนาะ นี่แหละกิจการของ เนี่ยจะต้องมาแค่ออกแล้วจะรับต้องแค่แค่ออกอ่ะเป็นชิ้นชวน แค่ออกเนาะหลายหลายเนี่ยก็แม่นกันเนี่ยแค่ออกจากสัตว์ที่จะเจอกิน อันนี้ เรียกไปว่าอันนี้ อันนี้เป็นเป็นกรอบเนาะ นี่แค่ของไอ้ ของเสียเนาะ บ้าน อีกสักหน่อยนึงก็จะเข้าบ้าน ก็เชื่อจากคุณมือย่ำแรง หมู่บ้านไม่จะจะก็คุ้มแงะนี่แหละแงะเอาเล็ก แงะจะจะมาแค่ออกแล้วจะรับต้องแค่แค่ออกอ่ะเป็นชิ้นชวน แค่ออกเนาะหลายหลายเนี่ยก็แม่นกันเนี่ย เอาน็อตออกเนาะ ของหา เอาน็อตออกเนาะ ของหาบ้านจะมาจบ ยายเจ้าก็ทำงาน <laughs> พอต้องแบบเพื่อนเอ้ยเนี่ย ยายเจ้าคุ้มแกะของเลยเนาะ เดี๋ยวจะนอนไม่ใช่กันรับก็ชอบจับไปอย่างแค่กันนอนรับนอนนะสิข้างบ้าน อีกสักหน่อยนึงก็จะเข้าบ้าน ก็เชื่อจากคุ้มมือย่ำแรง หมู่บ้านไม่จะจะก็คุ้มแงะนี่แหละแงะเอาเล็กอันนี้เป็นเหล็กต้องเอาเอาน็อตมันออกแล้วก่อน เนี่ย ก็เฮ็ดได้เพียงคุ้มมือจ้ะคุณเดียวนั่นแรงนางเฮ็ดทำ ยายเจ้าก็ทำงาน <laughs> พอต้องแบบเพื่อนเอ้ยเนี่ย ยายเจ้าคุ้มแกะของเลยเนาะบักบักได้เจ้าของเลยยายก็ได้ ก็เฮ็ดหยังเราก็เลยถ่าย คลิปให้เพื่อนรู้กันเนาะ นี่แหละกิจการของ เดี๋ยวไม่เลือกง่ายดอก ยายเจ้าก็เป็นจังซี่กันเนาะนี่แหละไหมจังซี่กันเนาะเนี่ยเห็นไหม ไปการของคุณยายแจ๋วเนาะ จะไม่เลือกง่ายหรอก ออกเอายังไม่ออกจะมียังไง บ้าจะบ่จบ จริงใจให้เพื่อนเนาะไปมาหายายแจ๋วแปลว่าบ่ผ่านเลยเด้อ ตามให้ทุกจิ๊บเลย รับเจ้าไม่จบน้ำแต่เนาะบ่เคยบ่เว้นอยู่เนาะเสี่ยวนึง อ่าคลิปนี้ ยายแจ๋วก็ทำงาน <laughs> บ่ต้องแบบเพื่อนเอ้ยเนี่ย ยายแจ๋วคุ้มแกะของเลยเนาะ ก็คุณยายแจ๋วก็ แรงใจจ้ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆของคุณยาย ทุกทุกคนเลยที่